สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราทำโจทย์เรื่องจำนวนเต็ม อันนี้อยู่ในเนื้อหาคณิตม หนึ่ง เด็กๆใกล้จะสอบกลางภาคแล้วเนาะ เดี๋ยวมาทวนจำนวนเต็มกันนิดนึงเนาะ เอ่อ หัวข้อนี้ก็จะมีทั้งโจทย์บวกลบคูณหารจำนวนเต็มนะคะ เดี๋ยวครูแก้มขึ้นไปเรื่องบวกลบนิดนึง อ่ะ อันนี้หน้านี้บวกลบ เนาะ วิธีการดูจำนวนเต็มที่เอามาบวกมาลบกัน ให้เราดูที่เครื่องหมายหน้าตัวเลขนะ ถ้าเขียนแบบนี้หมายถึงเลขห้าที่เป็นจำนวนเต็มบวก นะ ตัวเลขที่เป็นเลขห้ากับบวกห้าตัวนี้คือความหมายเดียวกัน ถ้าไม่เขียนเครื่องหมายอะไรไว้ข้างหน้า แสดงว่ามันเป็นประเภทบวกนะคะ เป็นจำนวนเต็มบวกนะ แต่ถ้ามีจำนวนเต็มลบก็จะเจอเครื่องหมายลบวางข้างหน้า ลบสาม ลบห้า ลบสิบ อะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นเครื่องหมายเนี่ยจะเป็นตัวกำกับ ว่าเลขนี้อยู่ในแก๊งไหนเนาะ ในกรณีที่เราเจอตัวเลขที่อยู่ทีมเดียวกันมาเจอกันนะ อย่างเช่นอะไร ถ้าเราเอาลบสี่มาเจอกับลบห้า เราจำแบบนี้ว่าเลขสี่เป็นจำนวนเต็มลบ เลขห้าก็จำนวนเต็มลบ เนาะ ให้เราเอาเลขสี่กับห้ามาบวกกันแล้วยังติดลบเหมือนเดิม เราเรียกว่าติดลบมากขึ้น ได้ลบเก้า แต่ถ้าเราเจอเลขสี่กับเลขห้าที่เป็นคนละประเภท เราจะรู้ว่ามันเป็นคนละประเภทดูเครื่องหมายด้านหน้าได้เลยเนาะ ตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งบวกให้เรามาหาผลต่าง หาผลต่างก่อนเลย อย่าเพิ่งสนใจเครื่องหมายหาแค่ว่าสี่กับห้าต่างกันกี่แต้ม คำตอบคือต่างกันหนึ่งแต้ม แล้วค่อยไปดูว่าระหว่างลบกับบวก อะไรมีพรรคพวกมากกว่า ปรากฏว่า จำนวนเต็มบวกมีทั้งหมดห้าตัว แต่ลบมีแค่สี่ตัว นะ บวกเป็นผู้ชนะ คำตอบก็เลยเป็นบวก นะ แต่ถ้าเราเจอแบบนี้ บวกสี่เจอลบห้านะ ครูแก้มเขียนบวกกำกับไว้ข้างหน้าก็ได้ ตอนนี้เราก็จะเห็นเลขที่มันเป็นคนละทีมเหมือนกันใช่ไหม เราก็หาผลต่างเลขสี่กับเลขห้าต่างกันหนึ่งแต้ม แต่ตอนนี้ตัวที่ติดลบมันเยอะกว่า คำตอบก็เลยติดลบ นะ ถ้าเราเจอเครื่องหมายที่ซ้อนกัน อ่า เราจะเจอบ่อยๆเลย ลบลบบวกลบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บวก ลบ เจ็ด ลบสอง เริ่มปวดกระบาล ให้เราดูเครื่องหมายที่ติดกันก่อนนะ มันจะมีวงเล็บคั่นหรือไม่มีก็ช่าง ขอแค่มันเป็นเครื่องหมายที่ติดกันเนี่ย เราจะสมานฉันท์เป็นเครื่องหมายเดียว วิธีการจำ จำแบบนี้ถ้ามันเป็นเครื่องหมายที่เหมือนกันให้เราเปลี่ยนเป็นบวก แต่ถ้าเครื่องหมายต่างกันอยู่ติดกันให้เราเปลี่ยนเป็นลบ ตอนนี้เราเจอบวกลบเจ็ดให้เรายุบเป็นเครื่องหมายเดียวก็คือเครื่องหมายลบ แล้วลบสองมีแค่ลบตัวเดียวที่อยู่ข้างหน้าก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมัน จากนั้นก็ใช้วิธีเดิม ลบเจ็ดลบสองปรากฏว่ามันเป็นลบเหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหม เราก็จับตัวเลขมารวมกันแล้วยังติดลบเหมือนเดิมได้ลบเก้าเออวันนี้เป็นอะไรกับลบเก้า อ่ะถ้าเราเจอแบบนี้ลบสามลบลบหก เราหาเครื่องหมายที่ติดกันก่อนเราจะต้องยุบให้เป็นเครื่องหมายเดียวตอนนี้เครื่องหมายที่ติดกันคือตัวนี้ลบลบให้เราเปลี่ยนเป็นบวกถ้ามันเป็นเครื่องหมายเหมือนกันติดกันให้เปลี่ยนเป็นบวก ลบสามยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรจากนั้นให้มาดูว่าสามกับหกเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่พวกเดียวกันให้หาผลต่างถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันต่างกันสามแต้มแล้วแก๊งบวกชนะเพราะบวกมีพรรคพวกมากกว่าคำตอบก็เป็นบวกสาม นะคำตอบที่เป็นบวกจะไม่จะไม่ใส่เครื่องหมายบวกก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะลบสี่บวกลบเจ็ด นะลบสี่บวกลบเจ็ดให้เราหาเครื่องหมายที่ติดกัน ก็เป็นบวกลบใช่ไหมยุบเป็นเครื่องหมายเดียวถ้าเป็นเครื่องหมายคนละประเภทให้เราเปลี่ยนเป็นลบเนาะลบสี่ไม่เปลี่ยนลบสี่ไม่เปลี่ยนบวกลบเจ็ดให้เปลี่ยนเป็นลบเจ็ดและค่อยมาดูทีหลังว่ามันเป็นประเภทเดียวกันหรือเปล่าปรากฏว่าเลขสี่กับเลขเจ็ดติดลบทั้งคู่ ถ้ามันเป็นทีมเดียวกันให้เราจับตัวเลขมาบวกกันคำตอบยังติดลบเหมือนเดิมลบสี่กับลบเจ็ดจะติดลบมากขึ้น นะอันนี้คือเป็นวิธีในการหา ผลลัพธ์ของจำนวนเต็มบวกเต็มลบอ่ะเดี๋ยวเราลองดูโจทย์เนาะ เดี๋ยวเราดูโจทย์เนาะ ข้อนี้นะคะเราจะเปรียบเทียบกันระหว่างคำตอบสองข้างซ้ายขวาเนาะถ้าเราเจอตัวเลขที่อยู่ติดกันหน้าวงเล็บอย่างเงี้ยคือการคูณนะ เราหาคำตอบในวงเล็บก่อนยี่สิบ นะอยู่หน้าวงเล็บระหว่างแปดบวกสิบสอง แปดบวกสิบสองก็ได้ยี่สิบ ยี่สิบคูณยี่สิบได้สี่ร้อยถูกไหม อ่ะไปด้านขวาเนาะไปด้านขวา เอ่อเราหาคำตอบทีละวงเล็บนะยี่สิบคูณแปด แปด สอง สิบหกเติมศูนย์ หนึ่งตัวยี่สิบคูณสิบสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่เติมศูนย์ หนึ่งตัวแล้วจับบวกกันก็ได้สี่ร้อยถูกไหม สังเกตดูข้อหนึ่งกับข้อสองมีสิ่งที่ สัมพันธ์กันอยู่เนาะถ้าเรามองจากข้อสองเนาะข้อสองเนี่ยสองวงเล็บจะมีตัวเลขที่ใช้ซ้ำกันเราเรียกตัวเลขนี้ว่าตัวประกอบร่วมหรือเรียกสั้นๆว่าตัวร่วม นะ เราสามารถดึงตัวที่ใช้เหมือนกันออกมานอกวงเล็บได้นะเมื่อเราดึงออกมาแล้วก็จะกลายเป็นยี่สิบ ดึงออกมาแล้วกลายเป็นยี่สิบ ดึงแล้วได้ยี่สิบตัวเดียววางไว้หน้าวงเล็บจากนั้นตัวที่เหลือของแต่ละวงเล็บก็มีเลขแปดกับสิบสองเนาะเราก็เอามาเขียนไว้ในวงเล็บเดียวกันตามด้วยเครื่องหมายที่คั่นอยู่ระหว่างสองวงเล็บเราเรียกวิธีการนี้ว่าการดึงตัวร่วมเนาะ อ่าคำตอบจะได้เท่ากันเดี๋ยวเราลองดูข้อสามกับข้อสี่ ข้อสามเรามีสิบสี่ อยู่หน้าวงเล็บ นะ หรือเราเรียกว่า bracket ก็ได้ในนี้คือสิบ บวกลบเก้าเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายบวกลบเป็นลบ นะ ก็คือสิบลบเก้า สิบลบเก้าก็ได้ หนึ่ง สิบสี่คูณหนึ่งได้สิบสี่ ถูกไหม เดี๋ยวเราดูคำตอบข้อสี่ ข้อสี่เราหาคำตอบทีละวงเล็บนะ สิบสี่คูณสิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบ สิบสี่คูณลบเก้าถ้าเราเจอตัวเลขที่คูณกันตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบเนาะเราหาผลคูณปกติ แต่ตัวที่เครื่องหมายต่างกันผลคูณจะติดลบนะ สิบสี่คูณลบเก้าเราหาผลคูณระหว่างสิบสี่กับเก้า เก้า สี่ สาม หก เก้า หนึ่งเป็นเก้าบวกตัวทดเป็นสิบสองใช่ไหมคำตอบเป็นลบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จากนั้นเราจะเห็นเครื่องหมายที่ซ้อนกันละบวกลบเปลี่ยนเป็นลบนะหนึ่งร้อยสี่สิบ ลบหนึ่งสองหก นะหนึ่งร้อยสี่สิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบหกก็เหลือสิบสี่ ได้คำตอบเท่ากันสองข้างซ้ายขวาเราดูข้อสี่ข้อสี่เนี่ยจะมีตัวร่วมที่เหมือนกันก็คือสิบสี่ เราสามารถดึงออกมา จากทั้งสองวงเล็บได้ก็จะมาวางไว้ด้านหน้าจากนั้นเราก็จะมีตัวเลขที่เหลือก็คือเลขสิบกับ ลบเก้าเนาะเอามาไว้ในวงเล็บเดียวกันขั้นด้วยเครื่องหมายบวก ก็คือคู่นี้สิบกับลบเก้าขั้นด้วยเครื่องหมายบวกอันนี้ก็คือการดึงตัวร่วมเนาะ อ่ะดูข้อที่ห้า ยี่สิบแปดคูณอยู่กับ ตัวที่อยู่ในแบร็กเก็ตเดี๋ยวครูแก้มจะยุบเครื่องหมายติดกันเนาะลบสองไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแต่บวกลบสามเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเดียวคือเครื่องหมายลบนะ ลบสองลบสามเป็นพวกเดียวกันจะติดลบมากขึ้นนะถ้าเขียนต่อกันแบบนี้คือให้จับตัวเลขมารวมกันแล้วยังติดลบอยู่ก็จะเป็นยี่สิบแปดคูณลบห้า ยี่สิบแปดคูณลบห้าให้เราจับตัวเลขมาคูณกันและคำตอบต้องติดลบเพราะยี่สิบแปดเป็นบวก ห้าเป็นลบการคูณกันของตัวเลขคนละประเภทจะได้คำตอบติดลบนะประเภทบวกบวกคูณลบได้ลบ แต่ถ้าลบคูณลบได้บวก ค่อยๆไปนะ ยี่สิบแปดคูณห้า ห้า สองเป็นสิบ ได้คำตอบคือหนึ่งร้อยสี่สิบแต่ต้องติดลบอันนี้คือคำตอบข้อห้าเดี๋ยวเราดูข้อหกนะ ข้อหกเราจะหาคำตอบทีละวงเล็บวงเล็บที่หนึ่ง ยี่สิบแปดคูณลบสองคำตอบติดลบแน่นอนแล้วแล้วเอาตัวเลขมาคูณกันได้ลบห้าสิบหก เนาะเดี๋ยวเขียนไว้ในแบร็กเก็ต ต่อไป ยี่สิบแปดคูณลบสามเท่าไหร่เอ่ยแปด สาม ยี่สิบสี่ทดสอง สาม สองเป็นหก บวกตัวทดอีกสองเป็นแปดได้ลบแปดสิบสี่ที่ต้องเขียนลบเพราะบวกคูณลบได้ลบ นะการเขียนติดกันคือการคูณกัน แล้วคำว่าบวกคูณลบหมายถึงตัวเลขตัวแรกเป็นประเภทบวกตัวที่สองเป็นประเภทลบ นะเนี่ยเป็นตัวเลขที่เครื่องหมายต่างกันมาคูณกันให้เราเอาแค่ตัวเลขคูณกันแล้วจับติดลบถ้าเป็นเครื่องหมายต่างกันเนาะ ต่อไป เราก็จะเห็นเครื่องหมายติดกันใช่ไหมบวกลบให้ยุบเป็นเครื่องหมายเดียวบวกลบให้เปลี่ยนเป็นลบ ห้าสิบหกลบห้าสิบหกก็ติดลบแปดสิบสี่ก็ติดลบใช่ไหม ก็ได้ เท่าไหร่เอ่ย ดิฉันก็จะทดนะ ได้ลบหนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ลบหนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อข้อเจ็ด ก็มีลบหกคูณอยู่หน้าวงเล็บระหว่างลบยี่สิบกับบวกห้าเนาะเราเขียนลบหกมาก่อนนะ คูณอยู่กับลบยี่สิบบวกห้าเราหาผลต่าง ยี่สิบกับห้าต่างกันอยู่สิบห้าแต้ม และยี่สิบเป็นลบซึ่งมีพวกมากกว่าก็เลยเป็นผู้ชนะคำตอบก็เลยเป็นลบสิบห้า ต่อไปเราก็จะจับสองตัวนี้คูณกันเลขหกติดลบสิบห้าก็ติดลบลบคูณลบได้บวกนะคำตอบเป็นบวกแน่นอนแล้วจับตัวเลขคูณกันเนาะ สิบห้าคูณหก ได้เก้าสิบ ต่อไปดูข้อแปดนะ ข้อแปดเราจะหาคำตอบทีละ bracket ซึ่งแต่ละ bracket เนี่ยคูณกันเนาะลบหกคูณลบยี่สิบตัวหนึ่งติดลบตัวหนึ่งก็ติดลบคำตอบเป็นบวกนะหกคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ บวกด้วยใน bracket ที่สองลบหกคูณห้า หกติดลบห้าเป็นบวกคำตอบคูณกันเนี่ยผลคูณติดลบนะหก ห้า สามสิบ นะหก ห้า สามสิบตอนนี้เรามี bracket ข้างหน้าคือหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นบวก bracket ข้างหลังเป็นลบนะถ้าเราเจอเครื่องหมายซ้อนกันให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเดียว ก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบลบสามสิบคำตอบก็ได้เป็น เก้าสิบ ต่อไปเก้าสิบ อ่ะดูข้อเก้าข้อเก้าก็ค่อยๆไปมีลบสิบครูแก้มยังไม่เปลี่ยนนะเครื่องหมายคูณเนี่ยเราจะเขียนเป็นวงเล็บติดกันก็ได้เดี๋ยวเราดูใน bracket ข้างหลังมีลบห้าบวกลบสิบห้านะ ลบห้าเขียนมาเหมือนเดิมบวกลบให้เปลี่ยนเป็นลบ บวกชนลบให้เปลี่ยนเป็นลบตัวนี้นะบวกเจอลบนะ แล้วก็ดูในนี้ห้ากับสิบห้าติดลบทั้งคู่เวลามาเจอกันจะติดลบมากขึ้นได้ลบยี่สิบ นะเอาตัวเลขมารวมกันแล้วก็ติดลบมากขึ้นติดลบเหมือนเดิม ซึ่งคูณลบสิบถูกไหมตอนนี้เป็นการคูณกันแล้วนะเวลาคูณกันให้เราหาผลคูณแล้วค่อยมาพิจารณาเครื่องหมาย เครื่องหมายสองตัวนี้เป็นเครื่องหมายเดียวกันคำตอบเป็นบวกนะผลคูณได้สองร้อย ข้อนี้ตอบสองร้อย ส่วนข้อที่สิบ เราจะเห็นตัวเลขที่คูณกันในวงเล็บแรกเป็นลบทั้งคู่ใช่ไหม สิบติดลบห้าติดลบลบคูณลบได้บวกคูณกันได้ห้าสิบ นะ ต่อไปแบร็กเก็ตหลังก็ติดลบทั้งคู่สิบเป็นลบ สิบห้าก็เป็นลบ ลบคูณลบได้บวกเนาะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จะได้สองคำตอบบวกกันห้าสิบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบตอบสองร้อย เนาะ เหมือนข้อต่างๆเนี่ยตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสองต้องการที่จะพิสูจน์ว่าเราสามารถดึงตัวร่วม ได้ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากันแล้วมันก็จะคิด คำตอบแบบน้อยขั้นตอนนะมันจะ รวบขั้นตอนให้มันเหลือน้อยลงในกรณีที่เราดึงตัวร่วมเนาะ อ่ะข้อนี้สองคูณอยู่หน้า bracket bracket นี้มียี่สิบเจ็ดบวกลบเก้าเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายที่ติดกันเป็นเครื่องหมายเดียวได้ยี่สิบเจ็ดลบเก้า ยี่สิบเจ็ดลบเก้าได้สิบแปด ผลต่างเนี่ยคือสิบแปดแล้วก็ คำตอบต้องเป็นบวกเพราะ ทีมบวกมันเยอะกว่าใช่ไหมบวกเป็นผู้ชนะคำตอบก็เลยเป็นบวกแล้วจับคูณสองก็ได้สามสิบหก ต่อไปดูข้อสิบสองเราหาผลคูณ bracket แรกสองคูณยี่สิบเจ็ดได้ห้าสิบสี่ bracket หลังสองคูณลบเก้าบวกคูณลบติดลบนะ ได้ลบสิบแปด ห้าสิบสี่บวกลบสิบแปดเราจะเปลี่ยนบวกลบ เป็นเครื่องหมายเดียวเป็นห้าสิบสี่ลบสิบแปดถูกไหม ก็ได้ เท่าไหร่เอ่ย เป็นสี่สิบสี่ หกได้สามสิบหก ก็คำตอบเท่ากัน เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะดูต่อจะเป็นเรื่อง คูณหารนะคูณหารอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่อยู่ในหนังสือสสวทนะคะ วิธีคูณหารถ้าจะให้เร็วให้เรามองก่อนเลยว่าทั้งหมดเนี่ย ไม่มีเครื่องหมายบวกลบนะคือไม่มีการบวกไม่มีการลบกันมีแค่การคูณกับการหารกันนะเราดูอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเลขสิบ คูณอยู่กับลบหก ซึ่งเราจะไม่เอาเลขสิบมาลบกับเลขหกแต่เราจะเอาเลขสิบมาคูณลบหก แล้วค่อยหารด้วยสี่ตัวที่เป็นเครื่องหมายหารเราจะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะตัวที่เป็นตัวคูณเราจะจับตัวเลขมาคูณกัน สังเกตว่าครูแก้มไม่เอาเครื่องหมายมาเลย นะ เราหาคำตอบก่อนเลยเด็กๆแล้วค่อยมาดูว่าคำตอบข้อนี้จะเป็นบวกหรือเป็นลบนับแบบนี้นะถ้าทั้งหมดที่เราเจอเนี่ย มันมีเครื่องหมายลบเป็นจำนวนเลขคู่ สองเครื่องหมายสี่เครื่องหมายหกเครื่องหมายนะลบอ่ะสองอันสี่อันหกอันแปดอันเนี่ยคำตอบจะเป็นบวก แต่ถ้ามีเครื่องหมายลบหนึ่งอันสามอันห้าอันเจ็ดอันเป็นเลขคี่คำตอบจะติดลบ สำหรับข้อนี้เดี๋ยวเราจะนับแค่เครื่องหมายลบเครื่องหมายลบมีอยู่หน้าเลขหก มีเครื่องหมายลบแค่อันเดียวข้อนี้คำตอบติดลบแน่นอน เราหาผลลัพธ์แล้วค่อยตอบตัวเลขที่ติดลบ นะอาตัดทอนเลยสอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง หนึ่งเป็นสอง สอง ห้าเป็นสิบจับตัวที่เหลือคูณกันได้สิบห้า แล้วติดลบ อันนี้เร็วขึ้นแบบมหาศาลสำหรับข้อสองใช้วิธีแบบข้อหนึ่งไม่ได้เพราะน้องมาบวกลบกันนะเราก็ต้องหาผลบวกผลลบของน้องนะ ลบห้าสิบสี่ บวกลบเก้า บวกลบเปลี่ยนเป็นลบถูกไหมแล้วค่อยหารด้วยเลขเจ็ด ตัวหารครูแก้มเขียนเป็นเศษส่วนเลยเอาไปไว้เป็นตัวส่วนลบห้าสิบสี่ลบเก้าเป็นทีมเดียวกันติดลบมากขึ้นได้ลบหกสิบสามส่วนเจ็ด เราหาผลหารแล้วค่อยหาคำตอบว่าจะเป็นเครื่องหมายอะไรเจ็ด เก้า หกสิบสาม นะจะเห็นว่ามีเครื่องหมายลบหนึ่งอันซึ่งเป็นจำนวนคี่ นะหนึ่งอันสามอันห้าอันเจ็ดอันคำตอบติดลบแน่นอนข้อนี้ตอบลบเก้า นะอ่ะดูต่อ ลบสองร้อยหารด้วยสิบสามลบห้าสิบสามเราเขียนลบสองร้อยไว้ข้างบนเครื่องหมายหารเขียนเป็นเศษส่วน ซึ่งข้างล่างเป็นสิบสามลบห้าสิบสาม แบบนี้ ลบสองร้อยยังไม่เปลี่ยน ยังติดลบสองร้อยเหมือนเดิม สิบสามกับห้าสิบสาม สิบสามเป็นบวกห้าสิบสามติดลบเรามาหาผลต่าง ปรากฏว่าต่างกันอยู่ยี่สิบ แล้วลบมีพวกมากกว่าถูกไหมคำตอบข้างล่างก็เลยเป็นลบยี่สิบ ตอนนี้เป็นการหารกันระหว่างลบสองร้อยกับลบยี่สิบมีเครื่องหมายลบสองอันคำตอบเป็นบวก นะ ยี่สิบหารสองร้อย ก็ได้สิบข้อนี้ตอบบวกสิบ นะ อ่ะดูข้อที่สิบสี่ เราหาคำตอบในแบร็กเก็ตให้เรียบร้อยก่อนเนาะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเป็นตัวตั้งครูแก้มยังใช้เครื่องหมายหารเหมือนเดิมสี่สิบเจ็ดบวกลบหกสิบบวกลบเปลี่ยนเป็นลบนะ สี่สิบเจ็ดกับหกสิบเป็นคนละทีมใช่ไหมคือสี่สิบเจ็ดเป็นทีมบวกหกสิบเป็นทีมลบเราหาผลต่าง ผลต่างคือสิบสามผลต่างคือสิบสามแต่คำตอบต้องติดลบเพราะลบมันมีแก๊งมากกว่าก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าหารด้วยลบสิบสามนะ เราก็ใช้วิธีการเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนหนึ่งร้อยหกสิบเก้าหารด้วยลบสิบสามนับเลยว่าเครื่องหมายลบมีอันเดียวคำตอบติดลบแน่นอน สิบสาม สิบสามเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าข้อนี้ตอบลบสิบสามนะ ที่ตอบลบเพราะมีเครื่องหมายลบแค่ตัวเดียวถ้ามีเครื่องหมายลบสี่ตัวสองตัวที่เป็นเลขคู่เนี่ยเป็นบวกนะคำตอบจะเป็นบวก อ่ะอย่างเช่นข้อที่ห้า ไม่มีการบวกลบกันมีแค่การคูณการหารกัน สองร้อยยี่สิบห้าหารด้วยลบสิบห้าแล้วค่อยคูณลบสามเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเศษส่วนนะ สอง สอง ห้าครูแก้มเขียนแค่ตัวเลขเลยนะยังไม่เอาเครื่องหมายมานะ แบบนี้เลยแบบนี้เลย สอง สอง ห้าหารสิบห้าคูณสาม แล้วค่อยมานับจำนวนเครื่องหมายลบมีเครื่องหมายลบสองอัน เป็นเลขคู่ใช่ไหมคำตอบข้อนี้เป็นบวกนะตัดทอนไปเลยจ้ะสิบห้า สิบห้าเป็นสองร้อยยี่สิบห้า สิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้าข้อนี้ตอบสี่สิบห้าเป็นบวกเนาะ อ่ะเดี๋ยวขออีกหนึ่งข้อนะคะเดี๋ยวจะสอนชุดถัดไปแหละ นะวันนี้มีเวลาก็มาอัดคลิปเผื่อให้เด็กๆมหนึ่งที่ยังแบบ ยังงงๆเรื่องเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกได้ได้มีโอกาสได้ทวนก่อนกลางภาคเนาะ ตัวนี้ หารกันให้เรียบร้อยหาคำตอบในแบร็กเก็ตนะแปดสิบเอ็ดหารสาม แล้วเครื่องหมายในแบร็กเก็ตนี้ต้องเป็นบวกเพราะมีลบสองตัวโอเคไหม แปดสิบเอ็ดหารสามแล้วค่อยมาเจอลบลบยี่สิบสามลบลบยี่สิบสามเปลี่ยนเป็นบวกยี่สิบสาม เราหาคำตอบในแบร็กเก็ตก่อนนะ สาม สองเป็นหกเหลือเศษสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคำตอบได้ยี่สิบเจ็ดแล้วมาบวกยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบสามก็ได้ห้าสิบนะ คือตอนที่เอาแปดสิบเอ็ดหารสามเนี่ยครูแก้มไม่เอาเครื่องหมายลบมาคิดนะ คิดแค่ตัวเลข แล้วเรารู้ว่ามันเป็นบวกเพราะว่าจำนวนที่ติดลบมันมีสองอันมันมีเครื่องหมายลบสองอัน นะในกรณีที่คูณหารกันเนี่ยเด็กๆถ้ามีเครื่องหมายลบเป็นจำนวนคู่สองอันสี่อันหกอันแปดอันคำตอบได้บวกถ้ามีเครื่องหมายลบเป็นจำนวนคี่หนึ่งอันสามอันห้าอันเจ็ดอันเท่าไหร่ก็ได้คำตอบติดลบอย่างเวลาเราเปรียบเทียบระหว่างลบหนึ่งอะ ลบหนึ่งเวลามันคูณกันเนี่ยหรือเลขหนึ่งคูณกันจะกี่ร้อยรอบก็ยังได้หนึ่งเหมือนเดิมถูกไหม ถ้าครูแก้มเขียนหนึ่งยกกำลังห้าก็คือเลขหนึ่งคูณกันห้าตัวเลขหนึ่งจะคูณกี่ตัวก็ได้เท่าเดิม นะ ถ้าเขียนลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังห้าก็เป็นลบหนึ่งคูณกันห้าตัว เวลาคูณกันเนี่ย หลักการคูณคือเราจะจับคู่คูณกันทีละคู่ใช่ไหมลบลบเป็นบวกใช่ไหม คู่นี้ก็ลบลบเป็นบวก แล้วก็เหลือลบหนึ่งตัวเดียวที่เป็นเศษ เนาะ หนึ่งคูณหนึ่งได้บวกหนึ่ง แล้วค่อยคูณกับลบหนึ่งบวกคูณลบได้ลบอย่างเงี้ย คือถ้าเราจะมาท่องบวกลบลบบวกเดี๋ยวมันงงใช่ไหมก็จำไปเลยว่าในกรณีที่ตัวที่ติดลบเนี่ยมาคูณกันซ้ำๆเนี่ย แล้วมันมีห้าตัวจำนวนเครื่องหมายลบมันมีห้าหมาย ห้าอันเนี่ย นะซึ่งเป็นเลขคี่ใช่ไหมคำตอบติดลบแน่นอน อืมจำแบบนี้ไปนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอ่ออัดคลิปเพิ่มเนาะวันนี้เดี๋ยวจะมีสอนต่อนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ